สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube เสือพาไปนะคลิปนี้ก็พามาชมการรำแก้บนแล้วก็ขอพรปู่นะครับ
คือบ่ทันครบเก้าแล้วลูก
เจ้าก็คือบ่ถ่ายวิดีโอเอา
เอาใช่นี่ ไอ้จุกวันเขาจะเพ่งอยู่หรอก อย่าลืมโทรศัพท์ก่อน มันแดดมันแดดเก้าเป็น
จะเปิดหม้องใด
ฟ้อนน้ำจากบาทได้เด้อ
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยนอ ละทาง ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกตาขอบูชาธรรมาคุณ องค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มานำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มาคู่พองดอกคำกันทานเอ่ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเขาใส่ออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั่นบนสูงท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปอง อย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้อง มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระพ่อดงเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตา เทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ท่ ยะเฮ้ยยะเฮ้ยยะเฮ้ยยะ เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  ละเพราะว่าเท่านั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดงจำปานี ประทับดง จำปา นี โอ้ยนอชายเพราะเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากวางจำปานี่ถิ่นฐานพัดผากบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพอปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกเกินหกทุ่มเช้าเมืองหุ่มตุ้มกันน้องพี่สิบแปดนี้ย่อนี่หกหานั่นพ่อโส โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอย่าพ้นทุกข์โศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดร อวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดงขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอใจฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามตามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกอยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเลื่องเลื่อยเอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งต่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเออ
ใครมาอย่าอยู่กับลูกสาวเจ้า หลานเหรอ มันงง อ๋อหลาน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 เมียอดีต หลานโอ้เขา อืม เพลงสามเพลงเหรอ โอ้ยมันยาวไปสารมันร้อน มันร้อน ออนน่ะเพลงเดียวก็ได้ มันโหด สงสาร
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายผู้สานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็นสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มาโนละแม่นกราบกลมขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดน้องให้เพิ่นฮับหูสมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้นหมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาโนละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานบุกดาหารโนละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนาโนผู้ลำลองแต่ก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปู่เอ๋ยหมอลำสายทำปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นติ่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
ขอบพระคุณที่รับชมคลิปให้นะครับ สวัสดีครับ